5 6 3 5ค่ะลูกค้าตัดเล่น6 3 6 6 5 3 5ตัดเล่น6 3 6 5 3 5ตัดเล่น6 3 6 5 3 5ตัดเล่น6 3 6 5 3 5อันนี้แนวทางของวันนี้นะอันนี้แนวทางของวันนี้นะคะแนวทางของวันนี้นะคะลูกค้าขาอันนี้แนวทางของวันนี้นะคะแนวทางวันนี้นะ สวัสดี สวัสดีย้อนหลังสวัสดีค่ะพี่ทัพทีมสวัสดีค่ะมีสวัสดีย้อนหลังด้วยคือเพิ่งมาใช่ไหมพี่เลยสวัสดีย้อนหลังใช่ไหมสั่งแล้วโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ในแอดมินหนูจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะ confirm ว่าลูกค้าได้เข้ากลุ่มครบถ้วนวันนี้นะคะแน่นอนเนาะลูกค้าจ๋าวันนี้เน้น63 65 35เดี๋ยว รัฐบาลไทยงวดนี้ หนึ่งให้เราแคปให้ทัน หนึ่งให้เราแคปให้ทันนะแคปไม่ทันมาขอหนึ่งจะตีนะแคปไม่ทันแล้วแบบมางองแงบอกโอ๊ยแคปไม่ทันเลยหนึ่งจะตี นี่คือลอตเตอรี่ที่ซื้อ อ่ะให้ดูลอตเตอรี่ก่อน ให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้อก่อน ตึ๊ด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  ให้ดูลอตเตอรี่ที่ซื้อก่อน อันนี้คือลอตเตอรี่ค่ะ อันนี้คือลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ นี่คือลอตเตอรี่ นี่คือลอตเตอรี่ค่ะ นี่คือลอตเตอรี่ค่ะ นี่คือลอตเตอรี่ นี่คือลอตเตอรี่นะคะ นี่คือลอตเตอรี่ ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุด ลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุด อันนี้ซื้อเมื่อวานวันเดียวนะ เดี๋ยวหนึ่งจะไปซื้อเพิ่ม คือหนึ่งจะบอกก่อนว่า ถ้า ใครแคปหน้าจอไว้แล้วนะ ใครรู้แล้วว่าหนึ่งซื้อลอตเตอรี่เลขอะไร ถ้าถูก ถ้าเลขในลอตเตอรี่หนึ่งถูกเนี่ย และเข้าเนี่ย ใครมาที่บ้าน มาทัน เอาไปเลย เอาไปเลย จี้หนึ่งไม่ได้ปล่อยให้บูชานะ ลูกค้าอยากได้จี้กันมากเลยตอนเนี้ย ลูกค้าอยากได้จี้กันหนักมาก
ใส่มึงเพื่อหยัง
ใคร CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลยค่ะ รวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่ในแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่ม ใครพร้อมแคปรัฐบาลไทยแล้ว ลูกค้าพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยใครพร้อมแคปรัฐบาลไทยแล้วลูกค้าพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยหนึ่งจะได้ขอเช็คความพร้อมนิดนึง
108
ขอเช็คความพร้อมนิดนึง ใครพร้อมแคปรัฐบาลไทยแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมา เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปรัฐบาลไทยแล้วนะคะหนึ่งจะให้แคปรัฐบาลไทยแล้วนะจ๊ะ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมา ใครพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมา ใครพร้อมพร้อมกันหนึ่งจัดบ้านไม่เสร็จเลยนะเนี่ยอยู่บ้านมาเป็นเดือน2 เดือนแล้วยังจัดไม่เสร็จไม่ลงตัวเลยใครพร้อมพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยค่ะพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลย เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปแล้ว หนึ่งจะให้แคป หนึ่งจะให้แคป รัฐบาลไทยใครแคปหน้าจอแล้วได้จี้รอก่อนนะเดี๋ยวของมาถึงหนึ่งจะแจกแบบว่ากระหน่ำเลยแหละเพราะว่าสั่งมา
กูบ่รู้มึงไปลากข้อมันค่ะมาดู
เป็นหมื่นอะ สั่งมาหลักหมื่นชิ้น
มันเป็นยังเป็นหนาไงน้ำเบียดน้ำงานคนอื่นเขาเนี่ย
หลักหมื่นชิ้นแต่เขาจะส่งทีเดียวหมดไหมไม่รู้เพราะว่าต้องดูในเรื่องของการขนส่งด้วยเพราะว่าส่งมาจากไอ้นี่เนาะ
เลขบัญชีมา
ลูกค้า ใครแคปหน้าจอใคร
โอนไป
เอาเงินสด
เห็นแล้วนะให้พิมพ์คำว่า
กูบ่มีแล้ว
มึงโอนเขอบัญชีกูกูแล้วไปเสียภาษีอีก
สาธุนะคะให้พิมพ์คำว่าสาธุนะเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่า
200-300
เหี้ย
สาธุขึ้นมาเลยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาเลยค่ะ
บัญชีบัตรกูก็หาย จำมือกู
มีปัญญาเฮ็ด เอาไปจุ่มไปบาท
ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาเลย
เออสวมบัตรมา
เอาไปจุ่มไปกูมีก่อน
ค่ะใคร CF อะไรแล้วลูกค้าทัก
ว่ามึงมา
โอนเงินเขา
ไลน์ที่1 ปักหมุดนะคะ
มีเงินสด
รวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้ว
แบบนี้เอาออกไปเป็นหยัง
มันไม่ได้นับได้เงินออก
ลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มจะมีแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นหลังจากวันที่10นะคะหนึ่งจะให้ทุกคนอัดหุ้น
มันนับแต่เงินเขาได้เงินเขาจะบาทเก็บ
ของมึงมันโอนมันเป็นหยัง
อัดหุ้นอัดฮานอยอัดลาวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งจะไปคลอดหนึ่งจะไปคลอด
หือ มันเป็นหยังของมึง
กูก็ต้องไปเสียภาษีอีกกันเดี
เดือนหน้าแต่ว่าช่วงที่หนึ่งยังแบบว่าไหวอยู่อ่ะหนึ่งจะให้ทุกคน
เสียเฮ็ดหยัง
ขนาดเงินเขากูเดือนละ20,000 กูเสียภาษีไป1,000
อัดแล้วก็จะทำแบบเน้นๆให้นะคะ
กว่าบาท
ใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะ
ขี้
นั่นแหละ
ใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาค่ะใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะ
เอาบัตรมาคืน
ใช่มันเป็นหยัง
จ๊ะ ใครเห็นแล้วพิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะคะหนึ่งขอดีเลย์ที่30วินะคะครบ30วิหนึ่งเอาลงทันที30
ไอ้
29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15
108
นี่ว่าครับ
14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1แคปค่ะ แบ่งปัน แบ่งปันกัน
โอ้ย
แบ่งปันกัน
โอ้ยกู
จะบอกว่าการแบบว่า
มันเอามอไซค์ไป
ให้แนวทางอะ
นะ
กูบ่รู้มึงไปลากข้อมันค่ะมาดู
มากกว่าการให้เงินนะพี่
มันเป็นยังเป็นหนาไงน้ำเบียดน้ำงานคนอื่นเขาเนี่ย
จริงๆหนูพูดหนูแบบ เดี๋ยววันนี้จะไปล่าลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวได้เลขอะไรมาจะถ่าย
เลขบัญชีมา กูโอนไป
กูจะเอาเงินสด
อัปเดตเพิ่มเติมให้
กูบ่มีแล้ว
จะถ่ายอัปเดตจะมาไลฟ์โชว์อัปเดตเพิ่มเติมให้
มึงโอนเขอบัญชีกูกูแล้วไปเสียภาษีอีก
บัญชีมึงมี
200-300
ใครรับอะไร
อันเดียว
CF แล้วทักไลน์เลยนะคะ
เหี้ย
ลูกค้าค่าส่ง eBay 50 บาทเนี่ยลูกค้าจะ
บัญชีมึงบัตรกูก็หาย
F มากี่ชิ้นก็จ่ายค่าส่งแค่50 นะ
มีปัญญาเฮ็ด เอาไปจุ่มไปบาท
ลูกค้าจะ F มากี่ชิ้นก็ช่างจ่ายค่าส่งแค่ 50คิดถึงพี่หนึ่งมาก
เออสมบัติมา
บัตรเอาเงินจุ่มไปมีก่อน
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
บัตรมา
โอนเงินเขามีเงินสดแบบนี้เอาออกไปเป็นหยัง
นับได้เงินออกกันเด็กมันนับแต่เงินเขาได้เงินเขาจะบาทมันเก็บเงินแต่